น่าจะได้ข้อยุติที่ดีแต่ว่าต้องรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้ก็คงต้องรอพรรคเพื่อไทยให้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการนะครับ
ช่องทางหนึ่งที่จะช่วยพวกเราได้คือช่วยสนับสนุนสินค้าของ Top News ซึ่ง ผมยืนยันได้ว่าเราพยายาม คัดสิ่งที่ดีมีคุณภาพ และสมราคามานำเสนอกับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณของเราอยู่แล้วด้วยการรับชม ซื้อของเพื่อไปใช้ตามความจำเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจึงจะบังเกิดกราบขอบพระคุณครับ
ปรากฏว่าวันนี้อะค่ะก่อนที่คุณพิธาเนี่ยตามกำหนดงานเขาคือเขาจะไปที่ขอนแก่นด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะเขามีการไปพบสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แล้วก็ ไปพูดคุยกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการเจรจาพรรคเพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในวันที่2กรกฎาคมนี้แหละค่ะบอกว่าจะได้ข้อยุติที่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยว่าตัดสินใจอย่างไรให้ออกมาเป็นทางการก่อนแล้วก็ยังคงเชื่อใจพรรคเพื่อไทยอยู่นะคะ ฟังค่ะ
น่าจะได้ข้อยุติที่ดีแต่ว่าต้องรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้ก็คงต้องรอพรรคเพื่อไทยให้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการนะครับ
การประชุมกรรมการบริหารแล้วก็สสในวันที่3จะไม่เป็นการลากเกมออกไปใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คงตอบแทนพรรคเพื่อไทยไม่ได้แล้วก็คิดว่าไม่ได้เป็นการลากเกมนะครับก็ยังเชื่อใจในพรรคเพื่อไทยอยู่แต่ว่าณถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทาง พรรคก้าวไกลนะครับก็ได้เสนอแคนดิเดตประธานสภาไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ยืนยันในหลักการไปแล้วนะครับก็คงต้องรอนะครับคำตอบจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งเพราะว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็อย่างที่ได้สัมภาษณ์ที่พิษณุโลกไปนะครับก็อาจจะมีข่าวที่ออกมาหลากหลายจากหลายบุคลากรด้วย แล้วก็จากหลายข่าวที่มาจากคำว่าแหล่งข่าวแล้วที่ไม่มีบุคลากรก็มีนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนอาจจะสับสนตรงนี้ จนถึงณจุดนี้ก็คงต้องยืนยันคำตอบว่าผมรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอยู่
รอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการก็คงจะต้องรอกันวันที่3อ่ะเพราะเพื่อไทยเนี่ยเขาจะประชุมกันใช่ไหมคะวันที่3นู่นน่ะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าวันที่4จะเลือกกันนะคะ
นั่นน่ะสิ
มันงวดกันไปหรือเปล่า
โอ้โห พี่จ๋าน้องรออยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้นะคุณพิธาเนี่ยก็ยังพูดถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการลงคะแนนลับจะเกิดการพลิกผันทางการเมือง คุณพิธาบอกว่ายังไม่ถึงวันโหวตรอให้ถึงวันนั้นก่อนน่าจะเห็นภาพแล้วก็เชื่อนะคะเชื่อถึงความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมทั้ง8พรรคค่ะ
ก็ยังไม่น่าจะถึงวันนั้นนะครับรอให้ถึงวันนั้นก่อนแล้วก็คงจะเห็นภาพแต่ก็ยังเชื่อว่าความเป็นเอกภาพของพรรคร่วม8พรรคก็ยังมีอยู่นะครับก็คงจะมีทั้งเรื่องการกระบวนการการพูดคุยระหว่างพรรคด้วยแล้วก็กระบวนการพูดคุยกันภายในพรรคด้วยทั้งระหว่างพรรคแล้วก็ภายในพรรคก็คงยังต้องให้เวลาครับแต่ก็ยังรอคำตอบอยู่
หากท้ายที่สุดผลไม่เป็นอย่างที่เราได้คุยกันไว้นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะท่าน
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับก็ยังพยายามใช้สมาธิ แล้วก็ใช้เวลานะครับในการที่จะทำให้ผลเป็นอย่างนั้น
เรื่องกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกประกาศลดบทบาททางการเมืองเนี่ยนะคะนักข่าวก็ถามเหมือนกัน พิธาเนี่ยก็ไม่แสดงความเห็นนะคะเพราะว่าบอกว่ายังไม่เห็นในรายละเอียดของข่าวแต่หยิบยกว่าพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลมีคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลซึ่งจะมีแผนเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่มีมาพูดคุยกับผู้ประกอบการในวันนี้ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคืออย่างที่คุณพิธาบอกว่าคงจะต้องรอคำตอบจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการเพื่อไทยเขาจะคุยกันวันที่3อ่ะ นะ
อืม
แต่ว่าทีนี้ไอ้วันที่2ก็กรกฎาคมเนี่ยคือพรรคร่วม8พรรคเนี่ยเขาจะพูดคุยกันทีนี้เมื่อวานมันมีข่าวออกมาว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะก็พูดว่าเอ๊ะคือคนบอกว่าวันที่3เนี่ยเพื่อไทยเขาจะคุยกันแล้ววันที่4เขาจะมีการเลือกประธานสภามันไม่กระชั้นไปหน่อยหรอเขาก็เลยมองว่าวันที่2เนี่ยที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาจะพูดคุยกันจะมีการหยิบประเด็นประธานสภาขึ้นมาคุยกันหรือเปล่าเมื่อวานนี้มีข่าวว่าคุณภูมิธรรมบอกนะคะว่าตอนนี้คณะทีมเจรจาเนี่ยยังไม่ได้พบกับก้าวไกลเลยจึงยังไม่มีความชัดเจนใดๆออกมาจากการเจรจาทั้งสองพรรคแล้วก็ทีนี้นะคะไอการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลวันที่2กรกฎาคมเนี่ย
อืม
จะหยิบยกเรื่องประธานสภามาหารือไหมคุณภูมิธรรมก็บอกว่าคงไม่มีเรื่องนี้นะเพราะว่าไอการประชุม8พรรคเนี่ยก็จะเป็นการหารือเรื่องของการทำงานแล้วก็ดำเนินการร่วมกันของคณะเปลี่ยนผ่านทั้ง8พรรคนะคะส่วนเรื่องประธานสภามันเป็นเรื่องของ2พรรคไงนะคะก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ต้องคุยกันซึ่งตรงนี้นะคะในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยก็จะพูดคุยกันในวันที่3กรกฎาคมเพื่อหาข้อยุติโดยจะต้องมีการประชุมกับคณะกรรมการบริหารของพรรคด้วยแล้วก็จะคุยกันตอน
อืม
9 โมงเช้าวันที่ 3 กรกฎาคมแล้วก็จะนำผลการประชุมของกรรมการบริหารเนี่ย ไปหารือกับที่ประชุมสสพรรคตอน 10 โมงเนี่ยนะคะคุยเป็น step step
ค่ะ
คาดว่าจะได้มติที่ชัดเจนแล้วก็จะแถลงต่อสาธารณชนต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมคือมันต้องรอนะคะ
อืม
วันที่ 3 กรกฎาคมว่าเพื่อไทยเนี่ยจะเอายังไง
คือมันงวดมากเลยนะ
ใช
วันรุ่งขึ้นต้องเลือกแล้วนะ
่
แล้วดูเหมือนว่าสมาชิกในพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยจะพอใจกับสถานการณ์เช่นนี้นะคะ มองดูว่าเพื่อไทยเนี่ยยอมก้าวไกลมากเกินไป แล้วตอนนี้อะไรอะไรก็ยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัดเจนแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในวันโหวต